เรื่องของหัวใจ ต้องทานแบบอ่อนๆก่อนนะคะเวลาชงชาแคปซูลอย่าเพิ่งกินยุ้ยจะดูว่าเดือนแรกเนี่ยมันตอบสนองแค่ไหนถ้าคนเป็นหัวใจเรื่องของหัวใจมันจะมี2แบบนะคะเป็น panic นะคะหัวใจแบบ panic กับหัวใจแบบเส้นเลือดอุดตันนะคะถ้า panic เนี่ยส่วนใหญ่นะคะมันเกิดจากอารมณ์ความเครียดวิตกจริตกังวลหรือ เรื่องของกรดไหลย้อนการย่อยอาหารไม่ดีลมพวกนี้มันตีขึ้นเสียดขึ้นหัวใจเสียดแทงหัวใจเขาเรียกว่าปริไทยหักคีกับปรินามัคคีปริไทยหักคีคือไฟที่หัวใจความเครียดความร้อน ความขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยหงุดหงิดมันจะขึ้นที่หัวใจปรินามัคคีคือไฟในท้องไฟย่อยอาหารไฟในลำไส้มันตีเสียดขึ้นเข้าหัวใจทำให้พี่เกิดแพนิคใจสั่นนะคะหรือจากอาหารนะคะอาหารที่มันเป็นของเสียสะสมพี่กินของทอดของมันของหวานหรืออะไรที่มันสะสมเยอะแล้วทำให้เส้นเลือดพี่อุดตันแล้วเลือดไปเลี้ยงไม่ได้นะคะหายใจไม่ค่อยสะดวกหรือว่าเจ็บกล้ามเนื้อเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องระวังในการทานนิดนึงแต่ขอให้พี่ไปนวดนะคะอาจจะนวดน้ำมันหรือนวดคลายเส้นเบาๆนิดนึงแต่คนเป็นโรคหัวใจอย่านวดแรงนะคะนวดเบาๆนวดคลายเส้นหรือแช่น้ำอุ่นก็ได้แต่ไม่ต้องถึงกับร้อนนะคะเพราะเดี๋ยวร่างกายมันจะร้อนเกินแล้วกินแบบชานะคะชา ทานแบบน้อยๆอ่อนๆนะคะ1ซองพี่อาจจะใช้การต้มน้ำประมาณ1ลิตรครึ่งถึง2ลิตรนะคะต้มอ่อนๆ 3-5 นาทีแล้วดึงถุงออกจากนั้นถ้ามันเข้มไปพี่ใส่น้ำเพิ่มได้แล้วจิบจิบกินครั้งแรกครึ่งแก้วไปก่อนหรือสักแก้วหนึ่งจิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆดูอาการว่ามีผลข้างเคียงหรือว่ากระถ่ายพิษเยอะไหมถ้าพี่รู้สึกกินแล้วร้อนวูบวาบหรือฉี่เยอะหรือปวดตามเนื้อตามตัวพี่หยุดก่อนอยู่สัก 2-3 วันให้อาการหายแล้วเริ่มใหม่แบบอ่อนๆกินกินหยุดหยุดอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาโดสที่มันเหมาะกับร่างกายของเรานะคะไม่ต้องทานตอนร้อนจัดคนหัวใจอ่ะคือมันต้องค่อยๆละลายพิษออกนะคะแต่ถ้าเราไปกินโดสแรงเข้มข้นเหมือนคนปกติมันจะร้อนแล้วเราจะไม่ไหวร่างกายจะไม่ไหวอันนี้คือการกินที่ถูกต้องให้กินตามโดสของร่างกายตัวเองไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน บางคนแบบโรคเยอะไงกินเข้าไปแบบอัดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแบบอัดเยอะกินเข้มก็ไม่ได้นะคะกินให้เหมาะสมให้พอดีพอประมาณไม่ต้องรีบทานเนาะอย่างบางคนเนี่ยเอาไปซื้อไปอาทิตย์แรกเขาอาจจะกินเว้นวันก่อนดูอาการก่อน2วัน1ครั้งถ้าสมมุติไม่มีอาการโอเคเริ่มทานทุกวันได้ละพออาทิตย์ที่2เริ่มกินแคปซูลได้ละอย่างเงี้ยค่อยๆอัดเข้าไปค่อยๆปล่อยเข้าไปทีละนิดทีละนิดถ้าร่างกายเราไม่โล่งไม่โปร่งแล้วเราอัดเข้าไปเส้นเลือดมันจะขยายหรือมันจะปวดเนื้อปวดตัวมันจะปวดหัวได้นะคะ